คดีโจ๊กโลกสวยทำอะไรก็ไม่ผิด ปปช.ยังไงก็อุ้มเหมือนเดิม ก็เป็นเนื้อหาโดยผู้จัดการออนไลน์ครับ เขาบอกว่าถึงจะเก่าไปใหม่มานะ แต่ว่าคนในปปช.บางส่วนก็ยังติดหล่มบิ๊กโจ๊ก แบบว่าก้าวข้ามไม่พ้นเหมือนเดิม นายเอกวิทย์วัชวันคุกรรมการปปป.ที่ทำหน้าที่ประธานอนุกรรมการกลั่นกรองคดีบิ๊กโจ๊ก ก็กำลังเป็นตัวตึงของปปช.ที่น่าจับตาการทำหน้าที่ที่สุด ทั้งที่ตำรวจบก.ปปป.เนี่ยเรียบเรียงพยานหลักฐานมาในสำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ หน้า มาให้พิจารณานะ แต่ว่ากันว่าอนุกรรมการของนายเอกวิทย์เนี่ยจะโยนพยานหลักฐานของตำรวจทิ้ง อ้าว แล้วก็ดันตั้งประเด็นของตัวเองขึ้นมาว่าค่าใช้จ่ายด้วยเงินจากบัญชีม้า ที่ดูแลโดยตำรวจพ่อบ้านอย่างพันตำรวจโทคริสเปริยะเกต อ่านถูกไหม จำนวน สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทครับ เป็นตัวเลขที่ไม่สัมพันธ์กับเงินที่บิ๊กโจ๊กกับภรรยานะ ที่นำมาใช้จ่ายที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า ล้านบาท อ่า แบบนี้ก็เท่ากับว่าบิ๊กโจ๊กนะไม่เกี่ยวข้องกับเงินจากเว็บพนัน จอจะยกคำร้องนะยุติเรื่องกันง่ายๆแค่นี้เอง คำบรรยายของปปช.เนี่ยมีการโชว์ลีลาสำนวนเหมือนจะเป็นศาลกันเองเลยทีเดียว แต่ที่ไม่เหมือนศาลน่ะก็คือข้อความพวกนั้น มันขาดน้ำหนักความน่าเชื่อถือแบบว่าไม่ยึดโยงกับพยานหลักฐานที่ทางตำรวจเขารวบรวมมา ร่ายยืดยาวโน่นนี่นั่นนะเพื่อที่จะสรุปว่าบิ๊กโจ๊กไม่มีความผิดเอาไว้ก่อน แต่ทีนี้เพื่อที่จะไม่ให้น่าเกลียดเกินครับ ก็หยอดไว้นิดนึงนะว่าบิ๊กโจ๊กอาจจะร่ำรวยผิดปกติไปบ้าง แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับเว็บพนัน อ่า จริงๆนะเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าปปช.จัดการส่งให้ศาลตัดสินนะมันจะเป็นเรื่องที่เหมาะแล้วเหมาะที่สุดแล้ว เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมมีมาตรฐานลบล้างคำครหาเกี่ยวกับเรื่องการเล่นพรรคเล่นพวก เลิกทำอะไรให้คนนินทาถึงความบิดบิดเบี้ยวๆแบบไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติสักทีเหอะ เพราะว่ายิ่งดูแล้วมันยิ่งตลกมากขึ้นอ่ะ เมื่อปปช.เขาเริ่มสอบสวนคดีบิ๊กต่อนะ คนนี้เขาเป็นคู่กัดของบิ๊กโจ๊ก โดยข้อกล่าวหาแบบเดียวกันก็คือการรับเงินจากเว็บพนัน ทีนี้ปปช.เขาฟันธงว่าบิ๊กต่อรู้เห็นกับเงินบัญชีม้าจากเว็บพนัน พร้อมเสนอให้กรมสรรพากรเนี่ยลุยตรวจสอบเสียภาษีเงินได้ของบรรดาตำรวจลูกน้องใกล้ชิดของบิ๊กต่อ ในขณะเดียวกันที่อนุกรรมการปปช.เนี่ยไม่เชื่อว่าบิ๊กโจ๊กมีเอี่ยวกับบัญชีม้า ไม่ได้รับเงินจากเว็บพนัน แล้วก็ไม่คิดจะให้กรมสรรพากรไปตรวจสอบภาษีตำรวจของคนสนิทบิ๊กโจ๊กด้วย อะไรเนี่ยมันสองมาตรฐาน ทั้งๆที่พฤติการของบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กนั่นนะนะ ต่างมีบัญชีม้ามาพัวพัน มีเงินจับจ่ายใช้สอยเกินเงินเดือนของข้าราชการไปมากเลย องค์กรปราบโกงแม้ว่าจะเป็นยุคผลัดใบนะแต่ก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมแบบมีนัยยะสำคัญ ทีนี้เมื่อย้อนไปดูสำนวนการสอบสวนบิ๊กโจ๊กในสมัยที่ยังไม่เป็นบิ๊กนะ มียศแบบว่าแค่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ตำแหน่งผู้กำกับสามบกปคมรับผิดชอบงานปราบปรามการค้ามนุษย์แถวภาคอีสาน ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นบิ๊ก ทางปปช.ก็สั่งยุติคดีนะ โดยยกประกาศสุดพิลึกว่า เงินที่ไหลเข้าบัญชีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็คุณโจ๊กนั่นแหละนับสิบล้านบาทนั้นน่ะ มันไม่น่าจะใช้เงินทุจริต เพราะถ้าจะทุจริตนะนะ เจ้าตัวคงไม่ยอมให้มีเงินไหลเข้าบัญชี ฮะ นี่คือปปช.เขาพูดเองเออเอง แล้วก็แก้ตัวให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยเลย มีหลักฐานเต็มข้อขนาดนี้กลับวินิจฉัยให้ไม่เป็นหลักฐาน เออ สรุปว่าด้วยดุลยพินิจของปปช.น่ะ ถ้าไม่มีเงินตรงเข้าบัญชีคือไม่ผิด ถ้าเงินไม่ได้ตรงเข้าบัญชีเจ้าตัวคือไม่ผิดนะ แต่ถ้ามีเงินเข้าบัญชีก็จะบอกว่าไม่ผิดอีกนั่นแหละ มันอะไรกันเนี่ย เมืองไทยจะปล่อยให้มีการใช้ตรรกะแบบศรีธนญชัยกันแบบไม่มีลิมิตมันคงจะไม่ถูกต้องอะนะ อย่างไรก็ตามคดีเก่าของบิ๊กโจ๊กที่เคยถูกกล่าวหาว่าไปรีดไถส่วยร้านคาราโอเกะทั่วอีสานน่ะ ก็กำลังจะมีการปัดฝุ่นมาตรวจสอบกันใหม่ โดยพลตำรวจเอกกฤษณพงษ์อะนะ รองผบก.กองร้องทุกข์ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจก็ยื่นเรื่องต่อปปช.ครับ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมปีนี้ จามปีใหม่แล้วเนี่ยอะก็ให้ตรวจสอบคดีส่วยคาราโอเกะใหม่ เพราะว่าคดีเนี่ยยังไม่หมดอายุความเลย แต่เมื่อดูจากคำให้การครั้งนั้นของบิ๊กโจ๊กนะ ก็จะเห็นข้ออ้างแปลกๆหลายเรื่องเลย เช่นอ้างว่าตัวเองน่ะเงินเดือนน้อยไม่พอใช้ ก็เลยได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจากเฮียแต้มอุดร มีเงินงอกขึ้นมาก็เพราะเฮียแต้ม ที่เฮียแต้มเอาเงินให้เนี่ย เพราะว่าเป็นพ่อบุญธรรมของเขา นี่มันละครชีวิตชัดๆ แต่พอโดนค้นบ้านแถวหลังสโมสรตำรวจนะนะ ถนนวิภาวดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บิ๊กโจ๊กบอกว่าเฮียแต้มเป็นเจ้าของบ้านและแบ่งให้เช่าโดยความสัมพันธ์เป็นญาติกัน เอาเปลี่ยนลำดับเครือญาติเฉยเลย อ่ะ และทีนี้ก็ถือว่าเขาเป็นตำรวจที่มีฐานะดี รวยเพราะเมียไม่ได้รวยเพราะมินนี่ อ่ะ ก็สรุปมาประมาณนี้ ก็เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ